ครับสวัสดีนะครับผม เมื่อนี้ก็เป็น เช้าวันอาทิตย์ที่ 12 กันยายน 2564 นะครับผม พาพี่น้องมาอัปเดตบ่อหนองหญ้าม้านะครับ บ่อตกปลาหนองหญ้าม้าร้อยเอ็ดนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เฮา ลอยเหยื่อไป ในวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับมา ลอยเหยื่อ เลี้ยงปลาอีกรอบนึงนะครับถือโอกาสถ่ายคลิป ให้พี่น้อง ที่ติดตาม เบิ่งไปพร้อมๆกันครับนะครับ สภาพบ่อเฮานะครับ กับ ความหนาแน่นของปลา นะครับ โอ้ นี่ครับ นะครับช่วงนี้ก็สิมี ส่วนของ ปลาสวายนะครับปลาบึก ปลาเทโพนะครับ ปลานิล ที่ขึ้นกินผิวน้ำนะครับโอ้ขออภัยนะครับปลานิลบ่ขึ้นนะ จะเป็นปลายี่สกนะครับ ปลาตะเพียนสวาย บึกนะครับ เอานี่ค่อนข้างดื้อนะครับขึ้นกินผิวน้ำกันนะครับ ส่วนประเภทปลาอื่นๆนะครับ เป็นปลาจีน ปลานิลนะครับ จะเก็บกิน ถึงเหยื่อตามหลังนะครับ ช่วงนี้นะครับสถานการณ์ในหลายอย่างก็ กำลังดีขึ้นนะครับคือ เอาง่ายนะครับคือ โรคโควิดนะครับก็กำลัง จางหายไปนะครับ กลับ มาสู่ ภาวะปกตินะครับ เดี๋ยวคงจะเปิดให้พี่น้องมาเล่นมาม่วนกันนะครับผม ตรงนี้ก็ รู้สึกว่าเพิ่นจะหิวหลายนะครับ พี่น้องเนาะ ปลาสวาย ปลายี่สก ปลาบึกนะครับ ปลานิล เอ้ย ปลาตะเพียนนะครับ ขึ้นกินผิวน้ำกันอยู่นะครับ เอา คลิปนี้ก็คงจะขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พี่น้อง ก็ ฝากติดตามแน่ก็แล้วกันนะครับ ในเฟซหนองหญ้าม้าฟิชชิ่งเกมนะครับ เพจหนองหญ้าม้าฟิชชิ่งนะครับ ประชาสัมพันธ์ หมายตกปลาร้อยเอ็ดนะครับ ครับ แจ้งข่าวหมายตกปลา นะครับผม ยังไงพี่น้องก็ติดตามในสามสี่กลุ่มนี่นะครับ สำหรับผู้ใดที่เคย ติดตามก็ติดตาม ถ้าท่านติดตามก็ให้กดติดตามนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลานะครับ ส่วนท่านใดที่ติดตามแล้วนะครับรู้สึกว่าบ่แม่นแนวทางของเจ้าของ ก็ยกเลิกได้นะครับบ่ต้องติดตาม นะครับเพราะว่า ของเขาจะ เน้นในสายบันเทิงนะครับสายเฮฮา สำหรับนักตกปลานะครับผม นักกีฬาตกปลา ครับผม เอาโอเคนะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ